ในวาระที่ 1 เป็นการรับรองรายงานการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/2556 เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2556 ซึ่งจัดทำแล้วเสร็จและจัดส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในเวลาที่กำหนดพร้อมทั้งเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารเรียบร้อยแล้วรายละเอียดของวาระนี้จะปรากฏอยู่ในหน้า 1 ถึง 30 ของหนังสือบอกกล่าวนัดประชุมสำหรับความเห็นของคณะกรรมการธนาคารเห็นสมควรนำเสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อรับรองรายงานการประชุมดังกล่าวค่ะ มีผู้ถือหุ้นท่านใดประสงค์จะสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นในวาระที่ 1 นี้หรือไม่คะ หากไม่มีขอเชิญท่านผู้ถือหุ้นพิจารณาลงมติเฉพาะผู้ถือหุ้นท่านที่ไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงโปรดทำเครื่องหมายในบัตรลงคะแนนซึ่งระบุเลขวาระที่ 1และยกมือเพื่อให้เจ้าหน้าที่รับไปดำเนินการค่ะ ในวาระที่ 1ที่ประชุมผู้ถือหุ้นออกเสียงลงมติดังนี้ค่ะ เห็นด้วย 5,910,032,572 เสียงไม่เห็นด้วยไม่มีงดออกเสียง 7,386 เสียงถือว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นมีมติรับรองรายงานการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/2556 เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2556 ตามรายละเอียดที่เสนอค่ะ